เทคนิคการทำนาไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันสำคัญมาก ชาวนาทั้งประเทศใส่ปุ๋ยกันหมด น้าไหวไม่ใส่แต่ได้ข้าวเกินนาข้าวเกินนาครับพี่น้อง และจะใส่ปุ๋ยทำไม
ใช่
ใช่ไหมครับน้าไหวอยากบอกพี่น้องทั้งประเทศไหม ตะโกนดังๆไป ทำนาต้องใส่ปุ๋ยเหรอ น้าไหวไม่ใส่
ไม่ใส่
นาพลิกประวัติศาสตร์ ไม่ใส่ปุ๋ย
ครับ
ไม่ฉีดคุมเลนคุมค่า
ครับ
ไม่มียาเพี้ยยาหนอนเลย
ไม่มี
เกี่ยวแล้วบอกตรงกันเลย ได้ข้าวไหม
ได้ข้าวเยอะเลย
ข้าวเยอะเลย เยอะเท่าไหร่นา2 ไร่2 ไร่1 งาน
ได้2 ตันกับ94 ถัง
เกือบ3 เกวียนเกือบ3 ตันครับพี่น้องโอ้โห ก่อนครับ วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์นะครับที่ลุงอ้วนลงแปลงนาแปลงนี้เพราะว่า ได้ปฏิบัติการกับนาแปลงนี้อย่างไรรู้ไหมครับเป็นนาประวัติศาสตร์เพราะอะไรครับทำนาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับแปลงนี้นะครับทุกท่านติดตาม YouTube ลุงอ้วนมาตลอดแปลงนี้คือเจ้าของนาคือน้าสวัยแสงกระจ่างนะครับอยู่บ้านสุขเกษมตำบลบ้านแหลมอำเภอบางม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ทำนาไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดคุมเลนคุมค่ายาเพี้ยยาหนอนเชื้อลงเชื้อราไม่ใช้ทั้งหมดเลยเป็นการทำนาที่พลิกประวัติศาสตร์เพราะว่าอะไรครับปีนี้วันนี้วันที่ 15 เดือนสิงหาคม 2568 เป็นปีวิกฤตแห่งชาวนาไทยเพราะอะไรครับพี่น้องข้าวต่ำสุดๆราคาครับ 5,000 กว่า 4,000 กว่าก็มี น้าไหวจึงพลิกประวัติศาสตร์อย่างไรทำนาไม่ใส่ปุ๋ยลดต้นทุนไปเลย ปรากฏว่าสำเร็จครับแปลงนี้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้าสวัยครับว่ามีเทคนิคการทำนาไม่ใส่ปุ๋ยอย่างไรลดต้นทุนได้อย่างไรครับอยู่ที่นาแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับน้าสวัย
ครับ
น้าสวัยครับ
ครับ
ถือของล่าเลยดีใจครับทราบว่าเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวไปเมื่อวานนะเกี่ยวเมื่อวาน
ครับ ครับ
ลุงอ้วนโปรยเรื่องเกินเรื่องไปว่าทำถามลุงอ้วนถามตรงๆเลยไม่ใส่ปุ๋ยมันได้ข้าวได้เหรอน้าไหว
ได้ได้
ได้แล้วน้าไหวได้ไปแล้วครับถ้าใครติดตามคลิปลุงอ้วนเพราะอะไรครับ ทำมาตลอดตามกันมาตลอดข้าวสวยข้าวใหญ่ข้าวดีแต่กอดีใบเขียวใบตั้งสมบูรณ์ดี รวงดีเม็ดดีไหม
ดีครับ
น้ำหนักดีข้าวเบอร์20นะ
ครับ
พี่น้องครับ ลุงอ้วนจะถามน้าไหวตามขั้นตอนเริ่มนะครับว่า วันนี้ลุงอ้วนจะสอนเทคนิคชาวนากันตรงๆเลยนะกลางนาของน้าไหวเนี่ย สอนยังไงครับ ดินต้องดี น้าไหวทำอะไรไหมน้าไหวใช้โดสล็อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก่อนครับโดสล็อกเนี่ยเป็นนวัตกรรมดร.เสริมรัตน์ปานภูมิจากบริษัท SP บันเทค99ท่านวิจัยไว้ว่าตัวนี้จะทำให้ดินดีแล้วก็มันย่อยฟางดี ย่อยฟางเอาฟางไว้เป็นปุ๋ยพี่น้องครับฟาง1 ไร่เท่ากับปุ๋ย1 ลูกนะครับ NPK เลย นะครับต้นทุน 1,000 บาทแล้วต่อลูกใช่ไหม
ครับ
น้าไหวเอาฟางไว้ทำปุ๋ยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาโดสล็อกมาหมักกี่เที่ยว
ครับ ก็ต้องเที่ยว
ฉีดหมักกี่เที่ยว น้าไหวฉีดหมัก2 เที่ยวฟังนะครับย้ำ น้าไหวหมัก2 เที่ยวทำไมหมัก2 เที่ยวเอาลุงอ้วนแนะนำเลยครับโดสล็อกตัวนี้มีคุณสมบัติในการเคลือบเมล็ดข้าวดีดเมล็ดดอกหญ้าและที่สำคัญมันย่อยฟางดีมาก7 วันเปื่อยแต่อายุเขาอยู่ในแปลงนาเราแค่7 วัน ฟังดีๆนะแค่7 วันวันที่8ที่9ระเหยแล้วเพราะฉะนั้นชาวนา เมื่อหมักไว้7 วันต้องตีดินพลิกดินในวันที่7สารตัวนี้เริ่มหมด เราจึงให้ชาวนานั้นหมัก2เที่ยวเพื่อให้เอา เมล็ดข้าวดีต่างที่อยู่ชั้นล่างข้าวดีมี2ชั้นครับมันจะขึ้นมารองอกเพราะฉะนั้นต้องเจอสารนี้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นฝากนะฮะย้ำนะครับนี่เป็นเทคนิคนะครับเป็นเคล็ดลับลุงอ้วนเลยลุงอ้วนจะสอนชาวนาแบบนี้เลยให้หมัก2 7 วันตีเสร็จปั๊บฉีดซ้ำอีกเที่ยวหนึ่งก็แช่ไว้อีก 4-5 วันขังน้ำไว้ ข้อสำคัญที่สุด จำไว้เลยครับน้ำอย่าแห้งเท่านั้นครับตัวนี้ทำงานดีมากแปลงน้าไหวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วผลปรากฏว่าลุงอ้วนมาตรวจฟาง เละเลย
ครับ
น้าไหวพอใจใช่ไหมตอนนั้นให้คะแนนเท่าไหร่จำได้ไว้เรื่องฟาง
ร้อย
เป็น 100% เลย น้าไหวเราทำกันตามเทปเลยนะลุงอ้วนตามแปลงน้าไหวมาตั้งแต่หมักครับ โอเคเดี๋ยวมีหลักฐานนะโอเคหลังจากนั้นก็ ทำไมไม่คุมเลนด้วย พอหมักแล้วทำหวานข้าวเสร็จแล้วต้องคุมเลนคุมค่า น้าไหวทำไมไม่คุม
จะลองดูว่าได้ผลจริงหรือเปล่า
น้าไหวเป็นแปลงทดลองด้วยก็ตัดสินใจว่าอ้าวไหนๆก็ ย่อยฟางดีดินดีปั๊บสารตัวนี้เคลือบเม็ดหญ้าด้วยน้าไหวก็เลยตัดใจไม่ฉีดคุมเลน ไม่คุมค่าโดยใช้วิธีการทำนาแบบ
ครับ
ข้าว ใต้น้ำ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เป็นเทคนิคใหม่ของชาวนาชาวนาทำข้าวใต้น้ำตอนนี้ฮิตมากทั่วภาคกลางเลยใช้กันเยอะมากทำกันเยอะมากวิธีนี้ วันที่เท่าไหร่เอาน้ำขึ้นรวบยอดวิทย์รวบยอด
ได้5 วันก็
วันที่5วิทย์น้ำเลย
ครับ
ทำไมรู้ครับพี่น้องนี่เป็นเคล็ดลับถ้ามีน้ำคลุมไว้ข้าวดีดและหญ้ามันจะไม่ขึ้นครับมันไม่เจอแสงน้ำเป็นตัวบังนี่คือเทคนิคมันก็จะช่วยให้ข้าวดีดและหญ้าที่แปลงนี้มีนะมากไหมก่อนที่จะใช้ขวดนี้
มากครับ
มากนะ
ครับ
ถ้าไม่ใช้คิดว่าขึ้นไหม
โอ้เละดูไม่จืด
ดูไม่จืด <laughs> ครับทำไมดูครับพี่น้อง <coughs> เมื่อดินมันดีแล้วก็ลดปุ๋ยทางดินลงไป
ใช่
การลดปุ๋ยทางดินนี่คือทำนาแนวใหม่รุ่นใหม่ขณะนี้ข้าว 5,000 กว่าบาทถ้าพี่น้องใส่ปุ๋ยอยู่น้าไหวตอบมาเลยอยู่ได้ไหม
ไม่ได้
มันเหลือไหม
ไม่เลย
แต่น้าไหวเหลือครับ
ครับ
เพราะว่าไม่ใส่ปุ๋ย
ใช่
น้าไหวใช้ชุดนี้มาฉีด
ครับ
ใช้ชุดนี้ชุดเดียวทั้งหมด กับรถล็อกแค่นี้เองครับโดดทั้งชุดโดดล้วนๆโดดล้วนๆไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้น นะทุนน้าไหวแค่ 2,000 บาทครับพี่น้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหชาวบ้านเขา 4,000 เห็นไหมครับเงินหาย 2,000 พี่น้องเก็บกระเป๋าไว้เก็บในกระเป๋าไว้ 2,000 แล้วแต่ค่าเช่าน้าไหวก็ 1,500 ต่อไร่สรุปเบ็ดเสร็จแปลงนี้ที่ยืนกันอยู่เนี่ยนา2 ไร่ 1 งานน้าไหวต้นทุนไร่ละ 3,500 บาทใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ฮะลุงอ้วนจดได้เรียบร้อยเอากล้องมานี่ฮะต้นทุนทำนา 2,000 บาทบวกค่าเช่า 1,500 เป็น 3,500 บาทต่อไร่ขายข้าวได้เท่าไหร่ขออนุญาตนิดหนึ่งน้าไหวหยิบตั๋วที่เกี่ยวข้าวตั๋วเกี่ยวข้าวเอากล้องมา นี่ฮะน้าไหวเอาข้าวไปชั่ง พอเห็นไหมกล้อง เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะโอเค น้าไหวครับสุดยอดมาก ข้าวเกินนาครับพี่น้องน้าไหวเกินไหม
เกินครับ
2 ไร่ 1 งานนะน้าไหวได้ข้าว2 ตัน 940 ถังเกือบ 3 ตัน ขาด 6 ถัง
ครับ
ขาด 6 ถังโทษขาด 6 ถัง
3 ตัน
ขาด 60 กิโล 6 ถังข้าวแปลงนี้เกินนาครับพี่น้องน้าไหว พี่น้องครับนาน้าไหวไม่ใส่ปุ๋ยข้าวเกินนาจะยังไงน้าไหวตอบลุงอ้วนที เพราะอะไร
เพราะโดสนี่แหละ
เพราะโดสครับไม่ยากครับพี่น้องครับเวลานี้ปีนี้ ราคาข้าวต่ำมากนะไหว ทำสำเร็จแล้ว ที่นี่ครับ บ้านสุขเกษมตำบลบ้านแหลมอำเภอบางม้าจังหวัดสุพรรณบุรีโดยนะสวัยแสงกระจ่างเป็นต้นแบบในการทำนาลดต้นทุน โดยใช้โดสทั้งชุดนี่ฮะทั้งชุดเลยตั้งแต่หมักตัวหมักลุงอย่าลืมนะครับลุงอ้วนสอนแล้วใช้หมัก2เที่ยวแล้วก็ฉีดตรงนี้4เที่ยว4รอบ ตั้งแต่ข้าว20วัน40วัน60วันและข้าวก้ม ปรากฏว่าน้าไหวครับนา2ไร่1งาน ได้ข้าว เกือบ3ตันครับ เฉลี่ย138ถังต่อไร่ครับพี่น้อง สุดยอดครับน้าไหวไม่มีอะไรมากปรบมือให้น้าไหวกลางนาเลยปรบมือให้กลางนาเลย
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ